สวัสดีครับ เราอยู่กับทีเด็ดบอลเซียน แหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆแบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี ห้า คู่ สอง ลีกครับ คู่แรกครับ พบกับวูล์ฟแฮมป์ตัน คืนนี้เวลาตีสองครึ่งรวด สาม เกมลีกที่ผ่านมาท้ายสุด แนวรับเบาบาง ขณะที่ผู้มาเยือนอย่างวูล์ฟแฮมป์ตันผลงานล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะเชลซี สองต่อหนึ่ง แถมล่าสุดที่พบกันยังเป็นฝ่ายกำชัยไว้ด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ ฟันธงวูล์ฟแฮมป์ตันรับเต็ม คู่ที่สอง เชลซีพบกับคริสตัล พาเลซคืนนี้เวลาตีสองครึ่งเชลซียังไม่แพ้ให้คู่แข่งเลยตลอด สิบ เกมท้ายสุดที่พบกันบ่งบอกถึงขุมกำลังและฟอร์มการเล่นที่เหนือกว่าฉะนั้นเกมนี้เชลซีทีเด็ด คู่ที่สาม เอฟเวอร์ตันพบกับแมน ซิตี้คืนนี้เวลาตีสามสิบห้า เอฟเวอร์ตันล่าสุดเพิ่งบุกไปพ่ายสเปอร์ สองต่อหนึ่ง ในเกมลีกท้ายสุดที่ผ่านมาน่าจะเสียความมั่นใจกันไม่น้อย ส่วนผู้มาเยือนอย่างแมน ซิตี้ฟอร์มกำลังกลับเข้าฝักบวกกับสถิติชนะรวด สิบ เกมท้ายสุดที่ผ่านมา คาดเกมนี้แมน ซิตี้ยิงขาด คู่ที่สี่ กลาสโกว์ เรนเจอร์พบกับรอสส์ เคาน์ตี้คืนนี้เวลาตีสองสี่สิบห้า กลาสโกว์ เรนเจอร์ยังไม่แพ้ตลอด สิบ เกมท้ายที่พบกันเสมอ หนึ่ง ขุมกำลังแนวรุกยอดเยี่ยมแถมตลอด สิบเจ็ด เกมท้ายสุดที่ผ่านมาทุกรายการ พวกเขาชนะ สิบสี่ เสมอ สาม ฟอร์มการเล่นแข็งแกร่งกันสุดๆ ฟันธง กลาสโกว์ เรนเจอร์เจอชัย คู่ที่ห้า เซนต์ เมียร์เรนพบกับคิลมาร์น็อค คืนนี้เวลาตีสองสี่สิบห้า คิลมาร์น็อคยังไม่แพ้ใครตลอด สี่ เกมท้ายที่ผ่านมา เสมอ หนึ่ง กำลังมั่นใจกับฟอร์มการเล่นของตัวเองบวกกับทางด้านของเซนต์ เมียร์เรน ฟอร์มหลังยังไม่แน่นอนคาดเกมนี้ เซนต์ เมียร์เรนแพ้ในบ้าน ห้าคู่นี้ใครมั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ปสามสักสองอันดูครับ อันแรกครับตัวนี้มั่นใจได้เลยครับ ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไง สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องบอลเซียนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดซับให้กำลังใจกันด้วยนะครับ